สวัสดีเพื่อนรักสิงห์บลูเชลซีนะครับโอ้โหมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับจริงจังเปิดศึกกับเชลซีล่าตัวอูโกเอกิติเก้อีกทีมหนึ่งครับโอ้โหน่าสนใจอีกแล้วแบบเนี้ย นักข่าวอย่างฟอเรนเพเทเบิร์กของสกายเยอรมันครับรายงานบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเข้ามาร่วมวง แย่งชิงลายเซ็นของอูโกเอกิติเก้กองหน้าเนื้อหอมของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ หัววัยยี่สิบสองปีอย่างเอกิติเก้เนี่ยยิงไปยี่สิบสองประตูจากสี่สิบแปดนัดรวมทุกรายการในซีซั่นล่าสุดและจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสรครับเขาถูกประเมินค่าตัวไว้ราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรประมาณ แปดสิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์ซึ่งสามารถเจรจาเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินได้นะครับ นี่เป็นฤดูกาลที่สองของแข้งฝรั่งเศสอย่างเอกิติเก้ในบุนเดสลีกาหลังย้ายจากเปเช่ครับมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตในเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ ตอนแรกมาแบบยืมตัวก่อนก่อนที่แฟรงก์เฟิร์ตจะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับในราคา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรฟอเรนเบเดเบิร์กครับก็บอกว่าเออเขาคือเป้าหมายใหญ่คนต่อไปในบุนเดสลีกาเข้าใจว่าลิเวอร์พูลจริงจังกับการแย่งชิงอูโกเอติเก้ในตอนนี้ การเจรจาเกิดขึ้นแล้วอาร์เน่สล็อตเอ็ดเวิร์ดต้องการเขาคู่แข่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือเชลซี ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับยังไม่ได้รับข้อเสนออะไรมากมายทางด้านของมาคัสคอเชยังต้องการเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับอันนี้ก็คือการรายงานของฟอเรนเพนเบิร์กนะครับบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลร่วมวงด้วยละในการแย่งชิงตัวอูโกเอติเก้ก็เป็นเป้าหมายในเส้นทางของอาร์เนสล็อตรวมไปถึงเอชเวิร์ดนะครับก็รอดูแล้วกันนะว่าจะมีความคืบหน้าดีลนี้แบบเป็นทางการนะหรือเปล่านะเพราะว่าเชลซีเองหมายมั่นปั้นมือครับ ที่อยากจะได้อูโกเอกิติเก้มากๆนะครับแต่ก็มีลิเวอร์พูลเนี่ยเข้ามาทาบทามด้วยละณเวลานี้นะครับก็มีลิเวอร์พูลเข้ามาทาบทามด้วยก็ถือว่าน่าสนใจไปอีกดีลหนึ่งสำหรับนักเตะรายนี้นะอือหือจะจบแบบไหนครับ ไปดูข่าวสารของการเรราสกันต่อเลยครับราชันทุกข่าวเรอัลมาดริดครับติดต่อทางการขอซื้อการเรราสนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานว่าเรอัลมาดริดได้ทำการติดต่อกับเบนฟิก้าเรียบร้อยนะครับติดต่อเป็นทางการแล้วครับเพื่อจะปิดดีลอันบาโรการเรราสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้า ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานออกมาว่าราชาทุกข่าวมาดริดเนี่ยได้ตกลงเบื้องต้นกับแข้งวัยยี่สิบสองปีได้เรียบร้อยหลังจากเป็นตัวเลือกหลักในการเสริมทัพตำแหน่งนี้ โรมาโน่ครับเผยว่า ตอนนี้เรอัลมาดริดได้ทำการติดต่ออย่างเป็นทางการระหว่างสโมสรกับสโมสรเบนฟิก้าเพื่อคว้าตัวอันบาโรการเรราสทำการการทำสัญญาอาจจะจบในไม่ช้าตอนนี้การเจรจากำลังดำเนินไปข้อตกลงกับนักเตะเรื่องสัญญาส่วนตัวเรียบร้อยไปแล้วเบนฟิก้ากับเรอัลมาดริดมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมต่อกันนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ฟราบิซิโอโรมาโนได้รายงาน ทางด้านครับดาวเตะอนาคตไกลอย่างการเรราสมีค่าฉีกสัญญาที่ห้าสิบล้านยูโรซึ่งเรอัลมาดริดพยายามเจรจาขอลดลงจากจำนวนดังกล่าวนะครับผม ติดต่อทาบทามเรียบร้อยอย่างเป็นทางการด้วยสำหรับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการตามหาแบ็กซ้ายคนนี้ครับถือว่าเหมาะสมเหมาะเหม็ง ที่เอามาพัฒนาการ ที่เรอัลมาดริดเพราะว่าที่มาดริดเองเฟลองเมนดี้ครับไม่ไหวนะครับโอ้โห เฟลองเมนดี้เจ็บบ่อยนะครับ คนนี้แหละเข้าไปก็น่าจะเป็นอนาคตของสโมสรในระยะยาวเลยถ้าหากว่ามาดริดได้ตัวไปจริงๆเนาะ คนนี้กันบ้างครับคริสเตียนโรเมโรนะครับตราเหมียนมาดริดเตรียมยกหูนะครับจะคุยกับสเปอร์ซะหน่อย ขอซื้อโรเมโรเอาจริงเอาจังรายงานข่าวจาก Sky Sports ครับสื่อจากอังกฤษครับบอกว่าทางแอตเลติโกมาดริดครับเตรียมทาบทามไปยังท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเพื่อขอซื้อตัวคริสเตียนโรเมโรปราการหลังจอมแกร่งในสัปดาห์นี้ อาจจะด้านของกิลมาตินครับ ซี อี โอ ของแอตมาดริดเองอยากคุยกับเดนิเอลเลวีประธานของสเปอร์เพื่อแสดงความตั้งใจแสดงเจตจำนงความตั้งใจในการเจรจาต่อรองสัญญา เดโก้ซิเมโอเน่ครับอยากได้นักเตะรายนี้มาร่วมทัพและพยายามขอให้สโมสรปิดดีลให้ได้ก่อนทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงกลางเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามครับยังไม่ชัดเจนว่าเดนิเอลเลวีต้องการเจรจาขายเซนเตอร์อาร์เจนตินคนนี้หรือเปล่า หลังคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาหมาดๆนะครับพร้อมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ก็ถือว่าเป็นคนสำคัญนะสำหรับโรเมโรกับสเปอร์ โรเมโรเนี่ยยังเหลือสัญญากับอีกสเปอร์เนี่ยสองปีและอังเก้โปสเตโกกูออกมาส่งสัญญาณว่าไม่ต้องการเสียนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามองเป็น อนาคตของสโมสรนะครับ ถ้าไม่มีโรเมโรก็ลำบากเลยอ่ะ ที่รั่วอยู่แล้วก็จะรั่วเข้าไปอีกนะครับ ถ้าไม่มีโรเมโรมาคุ้มแดนหลังหลังบ้านให้กับสเปอร์เนี่ยมันจะเป็นงานหยาบเข้าให้ ชุกแน่ๆครับงานผมบอกเลยว่าชุกแน่ๆสำหรับสเปอร์ครับทางที่ดีห้ามปล่อยเด็ดขาดแต่ถ้าสมมุติว่านักเตะมองหาความท้าทายใหม่แล้วสเปอร์ไม่สามารถรั้งตัวนักเตะได้เนี่ย ถ้านักเตะไม่มีใจมันก็มันก็เป็นส่วนที่ทำให้โรเมโรเนี่ยไปเฉิดฉาย ที่ลาลิกาสเปน ก็ตอนแรกก็มีข่าวกับทั้งแอตมาดริดแล้วก็มีเรอัลมาดริดด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ต้องลองดู ไปต่อที่ลีรอยซาเน่นะครับ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่พอนะครับซาเน่เหมือนปัดข้อเสนอของไบเยิร์นลงถังอีกแล้วนะครับ รายงานจากสกายเยอรมันครับสื่อเมืองเบียร์ก็บอกว่าลีรอยซาเน่ปีกจอมเทคนิคของเสือใต้เนี่ยล่าสุดเหมือนปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาใหม่กับไบเยิร์นท่ามกลางข่าวลือกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตัวแทนของซาเน่วัยยี่สิบเก้าปีครับเจรจากับเสือใต้เรื่องการต่อสัญญาใหม่อย่างไรก็ดีครับ ข้อเสนอค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมโบนัสไม่ได้รับการตอบรับจากฝั่งของลีรอยซาเน่เลย รายงานก็ระบุเพิ่มเติมครับบอกว่าไก่เดทองสเปอร์ได้รับการเสนอโอกาสให้เซ็นสัญญากับซาเน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หากจะไปต้องย้ายมาอังกฤษครับเชื่อว่าซาเน่อยากอยู่ในกรุงลอนดอนด้วยผลเรื่องครอบครัว ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกครับอยากให้นักเตะอยู่กับสโมสรต่อไปแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะยอมเพิ่มค่าเหนื่อยไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องสัญญาไม่ลงตัว รับประกันว่าไม่มีทางที่ซาเน่จะต้องตอบรับข้อเสนอที่มันน้อยกว่านี้เขาอยากได้ข้อเสนอที่พึงพอใจค่าเหนื่อยพึงพอใจแต่ถ้าเขาไม่ได้ตามนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะย้ายทีมสูงมากๆให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งตอนนี้ครับสัญญาใหม่คุยกับบาเยิร์นก็ไม่คืบหน้า บาเยิร์นไม่ทุ่มให้ในวัยยี่สิบเก้าปีครับบาเยิร์นก็ซีเรียสเรื่องอายุด้วยนะครับ และตอนนี้ครับก็อยู่ในช่วงพีคด้วยแหละสำหรับลีรอยซาเน่แต่ถ้าเจรจากันไม่ได้จริงๆเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จบลงด้วยการแยกทางกัน และเป้าหมายของซาเน่ก็อาจจะเป็นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรในส่วนนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับข่าวสารนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ